โอเคครับผมวันนี้นะฮะเราก็อยู่กับ SkyClash นะฮะ Accent ต้องถูกนะ <laughs> หลังจาก EP แรกนะครับเราโง่ไปกับเป้นะฮะมันคือมินิเกมอะไรนะฮะ วันนี้เราก็จะมาโง่ต่อนะครับไม่ใช่หรอก <laughs> วันนี้เราจะมาโหดกันนะครับเฮ้ยหมวกโอ้ไม่ต้องการอ่ะกูมีแล้วนะ วันนี้เราจะมาชนะนะฮะหลังจากที่ผมฝึกฝนมาอย่างยาวนานนะฮะซึ่งเชื่อว่าผมอาจจะชนะก็ได้นะฮะ ซึ่งมีลางสังหรณ์ว่ากูจะแพ้นะฮะ <laughs> ให้กูชนะเถอะ โอ้โห โอ้โหดูดูโวยเสาเทียนโวยเสาเทียนนะ โวยเสาเทียนอ่ะโวยเสาเทียนอ่ะโอ้โอ้โอ้ไปไหนแล้วไม่รู้เหมือนกันทำไม ไม่รู้เหมือนกันไม่ให้กูตีหรอก เกียวตันใครเนี่ยเอ้าแล้วกูตีใครได้เนี่ยงงแป๊บ เหมือนกูจะตีใครไม่ได้เลยและเสือกมีคิวกูขึ้นด้วยนะเยี่ยมยอด ไม่ต้องไปหาพี่ลงมาหาคาที่เลยนะฮะเยี่ยมยอดจริงๆแป๊บหนึ่งหานี่แป๊บ โอ้สู้กันบนอากาศอ่ะ โอ้โหพ่อเป็นนักวางระเบิดแล้วไง เรียบร้อย นี่แน่นี่แน่เรียบร้อย แป๊บหนึ่งโอ้โห แม่งงี้วางบอมเลยไหม มึงดู โอ้ย ช่วยเพื่อนก่อนเพื่อน หรือเปล่าเนี่ย เพื่อนก็โคตรโหดนี่ว่ะ มา ดู นี่แน่นี่แน่นี่แน่ตกไป ติ้ง ติ้งสินั่นไงเยี่ยมยอด บอกมาเลย ขออย่ายอมแพ้อย่าอ่อนแอ แม่จะร้องไห้ จีจี้บอกแล้วมันเกิดจากการฝึกฝนนะฮะ <laughs> ไปแล้วนะฮะเจอใหม่ใน EP หน้านะฮะเดี๋ยวชวนไอเป้มาเล่น